พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมภาคพิชานกแล นิติศาสตร์บัณฑิต ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ วันนี้ทีมพวกเรามีความรู้ข้อกฎหมายมาบอกให้ฟังในหัวข้อเกี่ยวกับ ไม่มีเงินประกันตัวกองทุนยุติธรรมช่วยได้ ในกรณีนี้ ผู้ที่มีสิทธิ์ขอประกันตัว คือ หนึ่ง ผู้ต้องหา สอง จำเลย ผู้ต้องหาหรือจำเลยที่ถูกคุมขังหรือจะถูกคุมขังในคดีอาญาหรือกรณีอื่นๆ การยื่นคำขอสามารถทำได้ดังนี้คือ หนึ่ง ยื่นด้วยตนเอง สอง ยื่นคำขอแทนโดยผู้แทนโดยชอบธรรมหรือสามีหรือภริยาที่จดทะเบียนสมรส สาม มอบอำนาจ โดยส่งคำขอทางไปรษณีย์หรืออีเมล การขอความช่วยเหลือจากกองทุนยุติธรรมในกรณีนี้ สามารถทำได้ในขั้นตอน ในชั้น ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ชั้นพนักงานสอบสวน สอง ชั้นอัยการ สาม ชั้นศาล หรือหน่วยงานอื่นที่มีอำนาจควบคุมหรือคุมขังตามกฎหมาย เกณฑ์การพิจารณาให้ความช่วยเหลือ หนึ่ง ผู้ต้องหาหรือจำเลยที่ไม่มีพฤติกรรมหลบหนี สอง ลักษณะการกระทำผิดไม่ร้ายแรงหรือขัดต่อความสงบเรียบร้อย สาม ประวัติการกระทำผิด นิสัย ความประพฤติ และฐานะ สี่ ไม่ยุ่งกับพยานหลักฐาน หรือไม่ก่อเหตุอันตราย ห้า สาเหตุหรือพฤติกรรม น่าเชื่อว่าไม่ได้กระทำผิด หก ความคิดเห็นของผู้เสียหายหรือเจ้าพนักงานที่เกี่ยวข้อง การให้ความช่วยเหลือของกองทุนยุติธรรม กองทุนยุติธรรม ช่วยค่าใช้จ่ายในการประกันตัว ชั่วคราวผู้ต้องหาหรือจำเลยได้ แต่จะช่วยเหลือเต็มจำนวนหรือบางส่วน ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของคณะอนุกรรมการ สถานที่ที่สามารถยื่นคำขอได้คือ หนึ่ง สำนักงานกองทุนยุติธรรม สอง สำนักงานยุติธรรมจังหวัดทั่วประเทศ สาม ส่วนราชการในสังกัดกระทรวงยุติธรรม ผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อ ขอบคุณที่ท่านบอกต่อ และขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผม ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ สวัสดีครับ